เห็น เออ เออ
เออ ก้มลงให้มันเห็นหม่องมันเพนำ เออ ค่อยๆ ย่างมา
โอ้ย แม่ทาง
ดอกแรกแหกมาพี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งแดงใหญ่ โอ้ย เล็บตายยังมาดำแท้ เล็บยูทูบเบอร์คือดำตาย <laughs> บ่ได้มาแกะออกก่อนยายเอ้ย พี่น้อง งามแฮง เบิ่งพี่น้อง ถ้าไปส่องกะต่าเพิ่น เบิ่ง เบิ่ง ให้ส่อง ให้ส่อง โอ้ย โพดโพดเนาะพี่น้อง น้องเนี่ย คักกว่าเมื่อวานนี่แม่เว้ย
มึงมาอยู่บ่หวาน
ปาด พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ย นี่ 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 นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ย ยาย เก็บทีละยาย
เก็บก็ละเฮาเก็บ ตกเก็บทีละเฮาเก็บ
นี่ โอ้ย
ดอกน้อยเหลือเกินเว้ย จ้า เฮาเห็นอยู่ อ้าย สิไปได้เก็บ
โอ้ย เฉพาะเขาได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ นี่พี่น้องนี่ โอ้ย ตายแล้วทุกคน นี่พี่น้อง งามเนาะ พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ นี่
เก็บตัวนี้ก่อนฮะ
เอาเก็บมา เอาเอา
นี่หมู่ใหญ่ เอา
เอา อย่าเพิ่ง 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 เอายาย เอา ว้าว ว้าว ทุกคน เห็ดละโงกออก เห็ดละโงกออกทุกคน
เก็บก็เด้อ
เออ เก็บ เก็บต่ำๆ แน่
ต่ำต้น
เอาปาดลงในที่ตีนมันบ่ปาดเลยบ่
มีแนวปาด
ฝุ่นตัวบุญเฮ็ดจะโง่อีวุ่นยายดอกยุ่มใหญ่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ว้าย ยายจุ่มกันนะ
ไปถ่าย
อย่าปาก พี่น้อง พี่น้องอย่าปากเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ ได้แล้วยาย เอายาย ยายเก็บยาย เก็บตัวนั้นก่อนย่า เก็บตัวนั้นก่อน โอ้ย พี่น้อง ป๊าด
สวยมากเลย สวยมากเลยนะเนี่ย
เอ้ย เอามานี่ เก็บอันนี้
อัดปึกเลยค่ะเด้อ
เบิ่งมือคนกับเห็ดพี่น้อง ดอกนี้
ได้แต่ขนาดนี้
น้ำมันไหลออกตา สิห้ามกะคงบ่ได้ ยืดอกรับความเสียใจ เพราะน้องมันบ่มีกิน หากอ้ายเบิดหัวใจ แต่น้องมันส่ำตีนสิ้น จำต้องก้มหน้ามองดิน ให้ใจมันกินน้ำตา บ่ต้องบอกลา บ่ต้องโทรมาถามไถ่ บ่อยากกลับมาปวดใจ บ่ต้องเอ่ยถ้อยคำลำลา ถ้ามันคืนคม สิเว้ากับลมนั่งจมคือบ้า บ่ต้องเป็นห่วงอ้ายจ้า เมื่อตัดใจลายอกใจให้เขา เก็บเห็ดละโงก <laughs> อู้ ออกหลายขนาด นี่เอาเบิ่ง ข่อยได้หมู่บักใหญ่หนึ่ง พี่น้อง บ่มีดอกน้อย อย่าตายยังเก็บเบิดไว้ ยายแขว ยายแขวได้มีจู้แม่ใหญ่
โอ้ย กูละ
โอ้ย หยังล่ะเจ้าว่า
นี่แต่ไข่อ้อยต่อ
ยายแขวได้จู้พร้อมเด้ พูดออกไปหอด
โอ้ย พลาแห้งพวกนี้
พลาหยังมาเปลี่ยนกันนี่ล่ะ
มาแล้วว่า มาได้เห็ดละโงก เฮามาฮอดหัน เฮาพัดลบบาดนี้ บ่ ข้าจะอยากเลือดมา
เฮ้ย มึงเนี่ย เนาะ งามอยู่ ดอกนี้ บ่งามคือหมู่หันเนาะยายเนาะ มาเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพี่น้องดอกนี่ ป๊าด โหดหายเว้ย ไผเกาะ เบิ่ง พี่น้องดอกนี่ ไปขามไม่ทางพุ่นพุ่น เบิ่งพี่น้อง โอ้ย นี่ลูกมันพี่น้อง ลูกมัน เห็นอีกแล้วสองดอก โอ้ย มันก็บ่สมแฮงใด บ่ นี่พี่น้อง เห็ดผึ้งแยงพี่น้อง ตัวนี้แซ่บๆ เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บแล้วเนาะ นี่ โอ้ย ดอกนี้แฮงพี่น้อง ไม้ขนาดพวกนี้ ป๊าด ใหญ่ๆๆ พี่น้อง <laughs> พี่น้อง เอาเบิ่งแน่ หมานคักหมานแน่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ได้แกงแล้วบัดนี้ ได้แกงแล้ว ได้แกงแล้ว
เอ้ย เบิ่ง โอ้ย เห็ดผึ้งแดง โอ้ย เห็ดผึ้งขี้เหม็นก็แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บเนาะ เห็ดผึ้ง โอ้ย เบิ่งแน่ <laughs> พี่น้อง เบิ่งดอกเห็ดกับมือแน่ อุ้ย ปาด โอ้ย ยายแขกเอ้ย ขอได้พอแกงแล้ว
ได้พอแกงแล้วไว้ดอก
เอ้ย บาดนี้เป็นจังได จื่อบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ฮะ พี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดแฝดพี่น้อง เห็ดแฝด ปาด เบิ่งแน่ โพดโพ ถ่ายวิดีโอ น้องพ่ออยู่พี่น้อง มันอีกแล้ว มันอีกแล้ว มา มา พี่น้อง เห็นดอกนึง เบิ่ง ดอกนึง เบิ่ง บ่ทันเบิด บ่ทันเบิด บ่ทันเบิดพี่น้อง เขาอะไร ยายอย่าเพิ่งเด้อยาย ข่อยถ่ายนะ ต้นนั้นคืองามแท้ ใส่ละบัดนี้เห็ด เอาคนนี้ เอาเพิ่ง เออ ข่อยให้เจ้าเก็บนั่นล่ะ ข่อยบ่แย่งเจ้าดอก อย่าพาว เอาลูกมันละยาย ลูกมันก็เอานี่ เนี่ย เบิ่ง นี่พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ยิ่งใหญ่อลังการนี่พี่น้องเอ้ย คักแฮง ยังไปอีก ยังไปอีก พี่น้อง ยังไปอีก เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เบิ่งแน่ หม่องเดียวพี่น้อง โอ้ ตะปุ้ย หัวหลุดยายเอ้ย พี่น้อง ปาด แพ็คคู่นะพี่น้องนะ แพ็คคู่นะจ๊ะ เบิ่งพี่น้อง แพ็คคู่ของแท้ ยัง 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 พี่น้อง ยัง นี่ ยังเด้อพี่น้อง ยังเด้อ นี่ เหงา กะฮู้อยู่ดอก เจ็บยังพอทนได้ อย่ากลัวเลยนะหัวใจ สิเป็นจั่งใดก็ให้อดเอา ไปดีซะเด้อเด้ออ้าย สุขสำบายจงมีแก่เจ้า ระหว่างความฮักสองเฮา เมื่ออยู่กับเขาให้ลืมน้องสา
มาเอาก่อนเลยเนาะ
โอ้
มาเอาก่อนจนเบิดเว้ย
โอ้ เห็นตีนกะสิ
บ่ได้คิด
เห็นอยู่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ ฮะ บ่ฮู้เลย งามแฮงพี่น้องเอ้ย เบิ่งในเห็ดนี่ มันสิเป็นหยังคะนี่ โอ้ย สองดอก พี่น้องเอ้ย เบิ่งใน ตอนที่เฮาสิกินข้าวเด้พี่น้อง นี่ ได้ส่ำนี้ละ ถ้าเบิ่งมื้อแลง มาลุ้นมื้อแลงเฮาสิได้หลายปานใด แต่ว่าก็งามอยู่ ยายแขวกินข้าวเด้พี่น้อง มาเบิ่งแนวกินยายแขว ผักติ๋วเลยพี่น้องเด้อ แล้วก็บักม่วง นี่ มาม่าบ่ได้ไข แล้วก็แจ่ว แซ่บบ่ยาย <laughs> แซ่บพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ได้กินในป่า คันกินอยู่เฮือนนี่กินบ่ได้แท้ๆ แนวนี้ มันกินในป่าแซ่บคัก พี่น้อง โอ้ย ขา ดูขาทุกคน ขายาวกว่ามืออีกพี่น้อง มึง ว้าว เห็ดผึ้งอะไรพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ อุ้ย
เห็ดขม
เห็ดผึ้งขมมาแล้วนี่ มึงเนี่ย ยังแล้วมางามค่ะเห็นมึงเนี่ย นั่น เนาะ โอ้ย เล็บเฮาจนดำขนาด <laughs> เฮ็ดยูทูบแล้วดำบึ้งๆ อยู่ <laughs> พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เห็ดอีหยังคืองามคักแท้ ป๊าด เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง
แม่
เบิ่ง
ใส่ละ
งามแฮง
ใส่ละอีโหล ว่าไม่ใหญ่ อีโหล
บ่เห็นแล้ววะ ป๊าด พี่น้อง หัวเกล็ดดอกขึ้นมาเด้อ ให้ไก่พุ่น
สวยมากๆ เลยนะคะเนี่ย สวย สวย สวย
เห็ดเผิ้งหยังก็ยาย เห็ดเผิ้งขานกยูงเนาะ
เผิ้งขานกยูง
บ้านข่อยเอิ้นขานกยูงเด้พี่น้อง เห็ดเผิ้งขานกยูง เอ้ย ดอกงามคัก ดอกงามแน่ ขา หันท้องมันมาให้เบิ่งได้เลยยาย โอ้ย ตั้งขึ้น สุดยอดพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลาคันเจ้า งามแฮง บอกข่อยแน่ว่าเห็ดเผิ้งอีหยังนี่มันกินได้บ่นี่ โอ้ย นี่คือเห็ดผึ้งอะไร กินได้ไหมนี่ ยังจำได้ไหม ผู้ชายหน้าตาแหล่ๆ พี่มันตกเป็นผู้แพ้ แก่คนผู้มาทีหลัง ถูกสาวใจร้าย ขี้ใส่ใจยังไม่อีนัง วันนี้กลับมาอีกครั้ง บนทางที่มันเคยเที่ยว บ่มีหยังหลาย แค่ใจลืมไม่สนิท หนีไกลแต่ใจยังคิด คิดถึงแต่เธอผู้เดียว หลายปีจากไป อาศัยน้ำเหล้าเพียวเพียว ด้วยฮักที่ยังแน่นเหนียว จึงหวนกลับมาไถ่ถาม ดูพี่น้อง โอ้ย สุดยอดจังเลย ป๊าด พี่น้องมึงเนี่ย พี่น้อง สี่ดอกจุ่มเดียว โอ้ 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 หัวหลุดซะนะ โอ้ มึงพี่น้อง เอ้ย เล็บ เฮ้ย เห็นได้นี่ เห็นอยู่ เห็นอยู่ พี่น้องเอ้ย มานี่ ดอก ไปหาหกดอกนี่ เจ็ดดอก มันเห็นหน่อยใหญ่ ใหญ่ พี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง นี่ เราเจอเห็ดละโงกแล้วทุกคน ว้าว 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 นี่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ผีไข่มันก็มีพี่น้อง ไข่มันก็มี โอ้ย ไข่นะทุกคน นี่ก็ไข่ เออ
โอ้ย โอ้ หาไปหามาได้เห็ดละโงกก็จะเต็มกะต่าของมันแหละ
<laughs> พี่น้อง หมานคักหมานแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ย
ดอกเห็ดดอกงามๆ สามสี่ไข่ แม่
ว้าว เราเจออีกแล้วนะทุกคน เบิ่งพี่น้อง โอ้ย แน่ ออนซอน เห็นแล้วก็ออนซอนพี่น้องเอ้ย เบิ่งสี เบิ่งสีสัน โอ้ย เล็บเขาก็ดำขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เล็บหาเห็ด งามมาก สรุปเห็ดเด้อพี่น้อง เบิ่ง
สรุปเห็ดมื้อนี้
สรุปเห็ดมื้อนี้งามแฮง เบิ่ง ดอกนี่ปานว่ากล้วยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ปูน นี่อันนี้ของยายแขว โอ้ย อันนี้ของเจ้าของ ปาด พี่น้องเอ้ย คักแฮง คักแฮง ไปบัดนี้ เมือ เมือ คลิปหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ได้อยู่ หมานอยู่ คนมาจากดิน บ่เคยลืมถิ่นความจน ถึงฟ้าบันดล ให้เดินพ้นทางเข็ญใจ กี่ปีที่เราจากเหง้าบ้านนา สู่ฟ้าเมืองไกล เสื้อ 199 กระเป๋าหนึ่งใบ เบิ่งพี่น้อง กับชุด ม.ปลายยังจำได้ดี ถึงในวันนี้ สิ่งที่มีพออยู่สบาย แรงที่เทไป ส่งผลให้ยิ้มได้อีกที แต่งตัวได้บ้าง เดินห้างได้หน่อย เงินค้างบัญชี ส่งทางบ้าน ส่งน้องเรียนดี แต่กลิ่นธุลีดินยังติดใจ ความสุขสบายบ่อาจละลายภาพในความจำ ข้าวเหนียวส้มตำ เป็นแขกประจำกับข้าวยามบ่าย เมืองใหญ่เมืองนี้เป็นเวทีสู้ บ่ได้เป็นที่อยู่ของใคร บ้านเฮาร่มเงาป่าไพร ยังเป็นจุดหมายที่ใจร่ำหา ยาย คนมาจากดิน บ่เคยลืมถิ่นความจน ยังจำผู้คน ที่ดึงพ้นทางน้ำตา กลิ่นหอมน้ำใจผู้เคยร่วมทน บนทางผ่านมา ย้ำเตือนตลอดเวลาให้รู้ตัวว่า ก้าวมาจากดิน ยาย ยาย พี่น้อง มันกะโพดเลยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ เห็ดเผิ้งอันนี้แซ่บ เห็ดเผิ้งอันนี้แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง นี่บ่เห็นมานี่หลายปีนี่ กำลังมาเห็นอีกนี่ เบิ่ง โอ้โห โอ้ย โพดพาย พี่น้องเอ้ย เฮาเก็บแล้วเฮาจั่งไปแบ่งยายแขวเนาะ โพดหาย นี่นะทุกคน โพดหาย โพดหาย นี่ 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 พี่น้อง โอ้ย ประมาณคักเถอะพี่น้อง มาเบิ่งแหน่ เห็ดเผิ้งอันนี้หลายปีแล้วเด้พี่น้อง บ่ได้พ้อเบิ่งแหน่ นี่ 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 โอ้ย นี่เบิ่งแหน่ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่เบิ่งแหน่ นี่ พุ้นเด้พี่น้อง พุ้นเด้พี่น้อง พุ้น พุ้นยาย เจ้าแกอยู่พุ้นยาย มาแล้วบ่นี่ ฮอดพุ้นก็ออกบ่ยาย นี่ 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 ดอกหนึ่ง ป๊าด ฟังพุ้นมันมีอยู่บ่ยาย นั่น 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 พุ้น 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 เอาให้ยายเก็บก่อน พี่น้องเอ้ย พี่น้อง หมานคักหมานแน่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ หลายคักเลยพุ้น ยายแขวว่าเอากระต่ามาใส่ อุ้ย หลายเติบยังวะ โอ้ย หัวคุเบิดเลย โอ้ย <laughs> เอาใส่ขอเสื้อติละยาย ก็นั่นเด้ล่ะนั่น นั่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ดอกงามแฮง เปิดใบตองนะยาย เออ โอ้ย ขาใหญ่แฮงเด้พี่น้อง ว้าย ว้าย แม่ยาย ยาย เปิดใบตองให้เหนียวไง ข้างหลัง เอ้ย บ่ เทิง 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 นี่ นี่ เออ แนมบ่เห็น เออ เปิดออกอีกนี่ กะหักเอานี่ออกแน่ นี่ หักเอานี่ออกแน่ เออ โอ้ย พี่น้อง มึงนี่ เออ ตัวนั้นเห็นอยู่ ข้อยสิเก็บตัวนี้ ให้เจ้าเก็บตัวนั้น เอา โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ หมานคักหมานแน่บาดนี้ โอ้ย ได้สองดอก พี่น้อง นี่ให้เบิ่งในขอเสื้อนะยาย เบิ่งในขอเสื้อนะยาย เฮ้ย บ่แม่นว่าเป็นเด้พี่น้อง หมานอีหลีมื้อนี้ โอ้ย เห็ดผึ้งอันนี้นี่บ่เคยเห็นมานี่หลายปีแล้วเนาะยายเนาะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เบิ่งนี่ โอ้ย เบิ่งนี่ โอ้ย เบิ่งนี่ โอ้ โอ้ โอ้ย เบิ่งนี่ โอ้ย เบิ่งนี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ นี่พี่น้อง พาเก็บนี่เด้อพี่น้องเด้อ เอาดอกนี้ก็ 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 โอ้ย ดอกน้อยมันก็มีได้ใหญ่ โพดหายเว้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข่อยบ่ได้พ้อเห็ดผึ้งอันนี้มาเฮิงเลยเด้พี่น้อง จักแม่นเขาเอิ้นเห็ดผึ้งหยังนี่ หันแซ่บขนาด เนาะยายเนาะ เอ้า ยายยังได้เก็บอยู่เด้พี่น้อง เทิงๆ มันก็มีพุ้น ว้าย หมานแฮง หมานแฮงพี่น้องเอ้ย หมานแฮง หมานแฮงมื้อนี้ อัปเดตล่าสุดเด้อพี่น้อง ล่าสุดเห็ดผึ้งแซ่บจนว่าผู้ละเต็มกะต่า เบิ่งเบิ่ง โอ้ย อันนี้ข่อยเอิ้นเห็ดผึ้งแซ่บเด้อพี่น้อง เพราะว่าข่อยบ่ฮู้ว่าชื่อมันชื่อหยัง แต่ว่ามันฮู้แต่ว่ามันแซ่บนะ เบิ่ง ป๊าด พี่น้อง เห็ดผึ้งแซ่บนะทุกคนนะ โอ้ย เบิ่งขา เบิ่งขาพี่น้อง เบิ่งเอ้ย เบิ่งขา โพดหาย โอ้ย งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย ว่ามันได้ละ โอ้ย หมานอยู่จ้า อัปเดตรอบสอง
มา
เอาไปอีก เอาไปอีก